นักเรียนเปิดกล้องไว้นะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยเมื่อกี้นี้นะคะ เวลาหมดใน section แรกก็คือ 40 นาทีแรก เดี๋ยวคุณครูจะต่ออีกนะคะ สัก 20 นาทีจะพยายามไปไวนิดนึงนะคะ เพราะว่านักเรียนจะได้ไม่ง่วงนะ เดี๋ยวคุณครูขอ share screen เมื่อกี้นี้เราพูดถึงหินอัคนีแทรกซ้อนและหินอัคนีพุใช่ไหมคะ นักเรียนบอกได้ไหมคะว่าถ้าหินอัคนีที่เกิดจากแมกมาเย็นตัวและตกผลึกภายใต้เปลือกโลกอย่างช้าๆ เป็นหินอัคนีประเภทไหนคะ
หินอัคนี
อัคนี แทรกซ้อน
แทรกซ้อน
หินอัคนีแทรกซ้อนครับ
หินอัคนี นะคะคนไหนหลับครูเช็คขาดนะคะ คนไหนหลับครูเช็คขาดนะคะอนันตสิทธิ์ ให้เกียรติครูที่สอนด้วยนะคะ ทีนี้ หินอัคนีที่เกิดจาก การที่ลาวาประทุออกมาเย็นตัวตกผลึกเย็นตัวและแข็งตัวเป็นหินอัคนีประเภทไหนคะ
หินอัคนีพุครับถูกครับ
อัคนีพุ หินอัคนีพุ ดูนะคะ ถ้าหินอัคนีพุที่เกิดจากการเย็นตัวและตกผลึกของลาวาคือหินชนิดไหนคะ
หินบะซ้อครับ
บะซอค่ะดีมากค่ะ ดีมากนะคะ ทีนี้ ถ้าหินอัคนีที่เกิดจากการเย็นตัวและแข็งตัวอย่างรวดเร็วของลาวาแล้วไม่มีลักษณะเป็นรูพุนเลย เป็นเนื้อแก้วจะเป็นหินชนิดไหนคะ
หินออบซิเดียนครับ
เก่งมากหินออฟซิเดียมเห็นไหมคะ ถ้าเกิดจากการเย็นตัวและแข็งตัวอย่างรวดเร็วของลาวา แล้วไม่มีรูพุน แสดงว่าเป็นหินออฟซิเดียม ดีมากนะคะ เห็นไหมคะ เกิดจากการเย็นตัวนะคะ และแข็งตัวของลาวานะ ไม่ได้ตกผลึกนะ เย็นตัวและแข็งตัวอย่างรวดเร็วของลาวา ไม่มีรูพุน แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มันเป็นยังไง แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ เกิดจากลาวา นะคะ เย็นตัวและแข็งตัวอย่างรวดเร็ว และมีรูพุน เห็นไหมรูพุน รูพุน จะเป็นหินอะไรคะ
หินพัมมิซค่ะ
หินพัมมิสครับ
หินพัมมิส จบและหินอัคนี ครูถามว่าหินอัคนีมีกี่ประเภท ถ้าใหญ่ๆเป็น2ประเภทคือหินอัคนี ตอบ
หินอัคนีแทรกซ้อน
หินอัคนีแทรกซ้อนและอีกแล้วก็หินอัคนีผุครับ
เก่งมากหินอัคนีแทรกซ้อนและหินอัคนีพุ เพื่อนๆตอบด้วยนะคะ อย่าเพิ่งเขียนอย่างเดียวไม่แน่ใจว่าเขียนวิชาอะไรกศิรา เธอเขียนวิชาอะไรลูก เธอเขียนวิชาคณิตศาสตร์หรือวิชาวิทยาศาสตร์ เอาละทีนี้มาดูหินอัคนีแทรกซ้อนเกิดจากอะไรตอบ
เกิดจากแมกมาเย็นตัวและตกผลึกครับ
ถูกต้องหินอัคนีพุที่มีลักษณะเย็นตัวและตกผลึกอย่างรวดเร็วได้แก่หินอัคนีประเภทใด
อัคนี
อัคนีพุครับ
พุ ชื่อชนิดของหินคือหินอะไร
ออบซิเดียน
หินออกซิเดียนครับ
ไม่ใช่
หินบะซอเหรอครับ
หินบะซอลค่ะถูกต้องเกิดจากการเย็นตัวและตกผลึกอย่างรวดเร็วของแร่นะคะอาจจะมีรูพุนบ้างเป็นหินบะซอลนะคะดีมากค่ะต่อไปหินอัคนีที่เย็นตัวและแข็งตัวของลาวาไม่มีรูพุนเลยมีลักษณะเป็นเนื้อแก้วคือหินอะไรคะ
หินออบซิเดียน
อัคนี
หิน
หินออบซิเดียน
ใช่หินออฟซิเดียมเก่งมากเก่งมากครูดีใจเริ่มเข้าใจแล้วทีนี้มาดูหินอัคนีพุที่เกิดจากการเย็นตัวและแข็งตัวของ ลาวาเย็นตัวและแข็งตัวของลาวาแต่ดันมีรูฟองอากาศปะทุออกมา ทำให้หินมีรูพุน เป็นเนื้อแก้วแต่มีรูพุนเป็นหินอัคนีพุชนิดไหนคะ
พัมมีดหรือเปล่าครับ
มิสครับ
หินพัมมิสจิรายุทธนะคะดีมากค่ะขอบใจมากลูกเห็นไหมคะเราได้หินอัคนีหลายแบบแล้ว คนไหนยังงงๆอยู่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราต่อเรามาดูรูปนี้ต่อ ทำที่ครูถามเมื่อกี้มันจะเป็นรูปภาพนี้ลูก เพราะฉะนั้นหินอัคนีแบ่งออกเป็น4ประเภทหินถ้าแบ่งใหญ่ๆแบ่งออกเป็น2ประเภทนะหินอัคนีแทรกซ้อนกับหินอัคนีพุ นะคะหินอัคนีแทรกซ้อนเกิดจากแมกมาเย็นตัวและแข็งและตกผลึกภายใต้เปลือกโลกก็คือหินไดออไรต์กับหินแกรนิต แต่ถ้าหินอัคนีพุที่เกิดจากการอะไรคะ แข็งตัวไม่ใช่เกิดจากการเย็นตัวและ ตกผลึกเป็นหินบะซอลต์แต่ถ้าเป็น หิน ที่เกิดจากหินอัคนีพุที่เกิดจากการเย็นตัวและแข็งตัวนะคะของลาวาไม่มีฟองอากาศก็คือหินออฟซิเดียม หินอัคนีพุที่เกิดจากการเย็นตัวและแข็งตัว นะคะแต่มีฟองอากาศก็คือหินพัมมิสเห็นไหมคะเราได้5หินแล้วนะเป็นหินอัคนีอ้าวต่อไปเราจะเรียนหินอะไร หินอะไรใครรู้ สัญลักษณ์ ผุก่อนเป็นหินอะไรคะ ฟังครูหน่อยนะจารุเนตรอย่าหัวเราะนอกรอบ
หินตะกอนครับ
รอนค่ะ
หินตะกอน เปิดกล้องไว้เลยจะได้รู้ว่ามีใครเรียนบ้างบางคนก็ไม่ยอมเปิดกล้อง แล้วก็ไม่รู้ทำอะไร ทีนี้มาดูหินตะกอนเกิดจากการผุพังการที่ตะกอนนะคะและสารที่ละลายอยู่ในน้ำเนี่ยเกิดการตกตะกอนเป็นชั้นๆเกิดจากการที่เม็ดตะกอนเชื่อมประสานกันแน่นแข็งตัวกลายเป็นหิน เป็นการเชื่อมประสานของเม็ดตะกอนนะ เป็นเม็ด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 มาทับถมเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นชั้น มันก็จะได้หินตะกอนประเภทหนึ่งที่เรียกว่านี่มีหินอะไรบ้าง หินอะไรบ้าง
หินดินดานหินทรายหินทรายแป้ง
หินทรายแป้ง
กรวด
กรวดทรายแป้ง
ค่ะ
หินกรวดมน
ถูกต้องอันนี้คือหินตะกอนที่เกิดจากการสะสมตะกอนการเชื่อมประสานของตะกอนจะได้หิน4ชนิดก็คือหินดินดานหินทรายหินทรายแป้งและหินกรวดมนต่อไปเราจะมาดูหินตะกอนที่เกิดจากการตกผลึกนักเรียนดูอันนี้ ผงตะกอน นะไม่เปิดกล้องอ่ะเปิดกล้องหน่อย เกิดจากการผุพังของตะกอนและก็การที่ตะกอนนั้นเกิดการตกผลึก ตะกอนไม่ได้สะสมตะกอนแต่เป็นเอาตะกอนนั้นมาตกผลึก ถ้าเมื่อไหร่ที่ ตะกอนของสารมีการตกผลึกเป็นเหมือนกำแพงอิฐตัวเนี้ยจะได้หินตะกอนประเภทเดียวคือหิน
หินปูนค่ะ
นั่นแหละเห็นไหมคะก็คือหินปูนนั่นเอง มาดูหินแปร หินแปรเป็นวงเวียนเกิดจากการแปรสภาพของหินอัคนีหินตะกอนและหินแปรนะคะโดยความร้อนความดันและปฏิกิริยาเคมีที่เกิดขึ้นภายใต้เปลือกโลก นะคะทำให้หินแปรนะคะ เกิดการแปรสภาพ นะคะเป็นหินชนิดใดบ้าง หินอะไรคะ
หินอ่อน
อ่อน
หิน
อ่อนและสปินหิน
หินฟิลไลท์ครับ
หินอ่อนหินฟิลไลท์หินอ่อนนักเรียนรู้แล้วว่าหินอ่อนแปรมาจากหินอะไรคะใครจำได้คะ หินอ่อนแปรมาจากหินอะไรคะ หินอ่อนแปรมาจากหิน
หินปูนเหรอคะ
ถูกต้องค่ะ หินฟิลไลท์นักเรียนรู้ไหมคะว่าแปรมาจากอะไร ให้ไปหา ให้ไปค้นคว้าข้อนี้ผ่าน เพราะว่า ยังไม่เคยบอก แต่ยังไม่บอก ให้ไปค้นเพิ่ม ต่อไป หินไนท์หินควอร์ไซต์หินทราย ก็จะเป็นหินที่แปรสภาพมาจากหินชนิดต่างๆ หินไนท์แปรมาจากหินอะไร ตอบ มีหน้าตาเหมือนหินอะไร ไนท์ไนท์ไนท์
หินแกรนิต
หินแกรนิตเหรอครับ
เก่งมาก
หินแกรนิตเหรอครับ
ต้องค่ะหินแกรนิต หินไนท์แปลมาจากหินแกรนิต ต่อไปหินควอร์ไซต์ ควอร์ไซต์เป็นหินแปรมาจากหินชนิดใด หน้าตาเหมือนอะไรเอ่ย ควอร์ไซต์ไซต์ไซต์
หน้าตาเหมือนหินทรายแต่ก็ไม่ใช่หินทรายครับ
ใช่ ก็แปลมาจากหิน
ทรายครับ
ถูกต้องค่ะ ต่อไปหินชนวน หินชนวนแปลมาจากหินอะไร เป็นชั้นชั้นสามารถกระเทาะ อะไรอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง คุ้น
หินดินดานค่ะ
ยุพากรตอบหินดินดานเก่งมากนะคะ ดีใจจังเลยนักเรียนจำได้ ทีนี้เรามาดูนะคะ เดี๋ยวครูจะไม่เอาไอ้นี่มันคลิกยากยาก มันจะได้ไหมเนี่ย อ้าว มาดูต่อไปนะคะ หิน อัคนีเราจะสรุปนะ จะสรุปไม่เยอะ เดี๋ยวมันจะเลยเวลาของพวกเธอ หินอัคนีถ้าเกิดจากการเย็นตัว และตกผลึกของแมกมาเป็นหินอัคนีแทรกซ้อนนะคะ แต่ถ้าหินอัคนีที่เกิดจากลาวาปะทุออกมาจะเป็นหินอัคนีพุ แต่จะพุแบบไหน พุแบบเย็นตัวและตกผลึกจะเป็นหินบะซอลต์แต่ถ้าเย็นตัวและแข็งตัวอย่างรวดเร็วไม่มีฟองก๊าซเป็นหินออบซิเดียม แต่ถ้าเย็นตัวและ แข็งตัวมีรูพรุนเป็นหินพัมมิส เห็นไหมมันต้องบอกได้ขนาดนั้นเลย ว่าหินแต่ละชนิดเนี่ยมันเป็นหินอัคนี แทรกซ้อนหรือหินอัคนีพุ ถ้าเป็นพุพุแบบไหน มันจะเชื่อมโยงไปถึงผังความคิด ซึ่งนักเรียนต้องตอบให้ได้ หินตะกอนเกิดจากการสะสมของเม็ดตะกอนการเชื่อมประสานกันนักเรียนดูภาพนี้เห็นไหมภาพนี้เป็นตะกอนและเชื่อมอัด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 แน่นกลายเป็นหินตะกอนลักษณะหินตะกอนที่เกิดจากการเชื่อมประสานของตะกอนเป็นหินตะกอน ที่เป็นเม็ดตะกอนแต่ถ้าเป็นรูปนี้รูปนี้ รูปนี้เกิดจากการตกผลึก ก็เป็นหินตะกอนประเภทผลึกก็คือหินปูนชนิดเดียว นะ นักเรียนก็ไปดู นะ ทีนี้หินแปรเกิดจากการแปรสภาพเกิดจากความร้อนความดันปฏิกิริยาภายใต้เปลือกโลก ก็จะทำให้หิน อัคนีเปลี่ยนไปเป็นหินแปร หินตะกอนเปลี่ยนไปเป็นหินแปรหรือหินแปรเปลี่ยนไปเป็นหินแปรเอง หินแปรก็มีชนิดต่างๆของหินแบบนี้ เสร็จแล้วหลังเล่นเกมหน้า 73 74 ใช่ไหมจำได้ไหมเปิดไปดูหน้า 73 74 เราทำก่อนเล่นเกมเอาไว้แล้ววันนี้เดี๋ยวให้นักเรียนไปทำหลังเล่นเกมให้ครูหน่อยว่าลักษณะของหินตะกอน หินอัคนีหินแปร เป็นลักษณะยังไง และ เมื่อเปรียบเทียบหลังเล่นเกมนักเรียนคิดว่ากระบวนการเกิดหินแต่ละประเภทแตกต่างหรือไม่แตกต่าง แตกต่างหรือไม่แตกต่าง กระบวนการเกิดหินแต่ละประเภทแตกต่าง
แตกต่างครับ
ดีมากนะคะทีนี้ เราทำตรงนี้แล้วให้เราไปทำตรงนี้หลังเล่นเกมเข้าใจไหมคะไปเขียนลักษณะของหินอัคนี หลังเล่นเกมไปเขียนลักษณะของหิน อะไรคะ ตะกอน
ก่อน
หลังเล่นเกม นี่นะไปเขียนลักษณะของหินแปรหลังเล่นเกม แล้วก็ไปสรุปว่าหลังเล่นเกมแล้วเนี่ยกระบวนการเกิดหินแต่ละประเภทแตกต่างกันหรือไม่แตกต่างกันเพราะอะไร นะคะเอาล่ะเดี๋ยวคุณครูขอ ดูหน้าพวกเราหน่อยสิ เดี๋ยวจะขอแคปหน้าจอนิดนึงวันนี้ตอนที่2เข้ามา60คนนะคะ ตอนที่2เข้ามา60คน เปิดกล้องเอาไว้ลูกเดี๋ยวขอแคปหน้าจอแป๊บนึงยิ้มหน่อยบุญยวียกนิ้ว2นิ้ว ขอบใจมากนะลูกนะมันจะไม่ยากเลยลูกถ้าเราเรียนบ่อยๆแล้วก็อะไรคะ ทบทวนบ่อยๆอ่านบ่อยๆลองเขียนลองทำดูนะคะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ครูจะมาลองให้นักเรียนเติมคำลงไปแล้วนักเรียนก็จะเริ่มเข้าใจว่าอ๋อหินอัคนีแทรกซ้อนเป็นแบบนี้หินอัคนีพุเป็นแบบนี้หินตะกอนแบบเป็นเม็ดเป็นแบบนี้หินตะกอนเป็นผลึกเป็นแบบนี้หินแปรเป็นแบบนี้แล้วนักเรียนก็จะแยกได้ เข้าใจไหมคะ วันนี้ไหนใครเริ่มเข้าใจแล้วยกมือ ให้หน่อย <laughs> ดีมากขอบใจมากเดี๋ยวแคปหน้าจอไว้นิดนึงนะคะ คือการแคปหน้าจอก็มันเป็นวิธีทางที่ครูจะเช็คนักเรียนได้อะค่ะว่าใครเข้าเรียนไม่เข้าเรียนก็เลยอยากให้เปิดหน้ากล้องนะคะอยากให้เปิดหน้ากล้อง
ว่าวัยรุ่นฟันโตมาอยู่แล้วครับครู
อะไรนะคะ
วัยรุ่นฟันโต
วัยรุ่นพันโตคือใคร
ฟันโตครับฟันโต
วัยรุ่นฟันโตคือใครคะ
นี่ครับ
น้องเธอเหรอ ครูมองไม่เห็นมันอาจจะหลายหน้าจอนะคะแล้วเรียนต่อไปวิชาอะไรมีไหมคะ
ไม่มีครับมีบ่ายสองครับ
ชากินข้าวเที่ยงครับ
<laughs> วิชากินข้าวเที่ยงข้าวเที่ยงไม่ใช่วิชา
มีบ่ายสองภาษาไทยครับครูแล้วก็บ่ายสามเรียนพิเศษ
โอเคดีมากวันนี้คุณครูจะเรียนพิเศษนะคะจะสอนพิเศษเรื่องการแยกสารต่อข้อสอบโอเน็ตนะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนอย่าขาดนะลูกนะ แล้วก็
ครับอาทิตย์นี้เรียนวิทยาศาสตร์กี่วันครับเรียนพิเศษนะครับ
เรียนวิทยาศาสตร์2วันและเรียนคณิตศาสตร์ 2วัน
ผมออกหลับไปแล้วหรอก
นะลูกนะเพราะว่าวันสัปดาห์นี้หยุดวันแม่นะคะอย่าลืมใครยังไม่มีของขวัญให้แม่ก็อย่าลืมทำของขวัญให้แม่ด้วยนะ อย่าลืมทำของขวัญให้แม่ด้วยนะคะ
ช่วยผมช่วยแม่ส่งข้าวครับ
ช่วยแม่ทำงานก็เป็นของขวัญที่ดีที่สุดทีนี้ฟังนะคะนักเรียนคะ สิ่งประดิษฐ์กับการแสดงทางวิทยาศาสตร์แล้วก็วาดภาพตามจินตนาการยังรับอยู่ถึงวันที่ 12 นะคะครูอยากให้นักเรียนส่งผลงานกันเยอะๆเดี๋ยวครูจะส่งลิงก์ให้ทั้งหมด7ลิงก์อีกนะคะก็จะเป็นลิงก์ใบสมัคร กับลิงก์ที่7เนี่ยจะเป็นลิงก์ส่งงาน นะคะพอนักเรียนเข้าไปในกลุ่มไลน์นักเรียนก็ส่งรูปภาพหรือส่งคลิปวิดีโอที่นักเรียนทำได้เลย อยากให้นักเรียนส่งนะคะเพราะว่าครูจะเช็คด้วยนะคะส่วนเกียรติบัตรนะคะครูจะเช็คได้จากฟอร์มนะคะนักเรียนก็ ส่งมาบางส่วนในห้องก็ได้นะคะว่านักเรียนทำแล้วแล้วได้เกียรติบัตร ทีนี้แต่ละวิชาเขาจะแยกกลุ่มไลน์แล้วนักเรียน เข้ากลุ่มไลน์ให้ครบ 6/1 6/2 ยังเข้ากลุ่มไลน์ของครูวินยูนะคะของครูพวงพยอมของครูวินยูวิชาดนตรีของคุณครูพวงพยอมวิชาวิทยาการคำนวณ นะคะของคุณครู สิธรวันวิชาประวัติศาสตร์และวิชาสังคมคุณครูพัตริยาวิชาภาษาอังกฤษอยากให้นักเรียนเข้ากลุ่มไลน์ให้ครบนะคะแล้วเช็คดูว่าตัวเองเข้าครบหรือเปล่านะคะสอบถามกับคุณครูแล้วก็เรียนให้ครบนะลูกนะวันนี้นะคะคุณครูก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
วริศลาบอกอาเจไดอยู่อาเจไดบอกก็ได้ลูกเร็วพลวิทย์
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณครับคุณครูครับ
ขอบคุณครับคุณครูครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ เจอกันวันพรุ่งนี้นะคะอย่าลืมนะคะ 10 โมงนะคะกินข้าวให้เรียบร้อย ได้ค่ะ